ท่ามกลางการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจเป็นอย่างมาก ในมุมของสตาร์ทอัพ วิกฤตนี้ถือเป็นแรงผลักดันให้ผู้คนใช้เทคโนโลยีในการดำรงชีวิตมากขึ้น ดังนั้น Digital Transformation ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ดังนั้นจึงเป็นโอกาสในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ผ่านทาง Digital Service และแพลตฟอร์มของแอปพลิเคชัน ใหม่ Factor โฟร์ ที่ออกแบบตามหลักปัจจัย สี่ จำเป็นต่อการดำเนินชีวิตได้แก่ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรค ซึ่งแอปพลิเคชันนี้จะมี สี่ เมนูหลักที่ตอบโจทย์การใช้งานในปัจจุบันมากที่สุด Food Service ผูกปิ่นโต Delivery กับเราสิ บริการจัดเตรียมอาหารตามระยะเวลาที่คุณเลือกไว้ ไม่ว่าจะเป็น สาม วัน เจ็ด วัน ไปจนถึง สิบสี่ วัน โดยสามารถเลือกเมนูในแต่ละมื้อของวันว่าอยากรับประทานอะไร เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการออกจากบ้าน อยากทำอาหารเราก็มีสูตรอาหารต่างๆ มาแนะนำ และยังมีบริการจัดสรรวัตถุดิบในการประกอบอาหารในแต่ละเมนู ที่ได้คัดสรรมาเป็นอย่างดี และวัตถุดิบแต่ละชนิดก็จะมี คิว อาร์ Code ที่สามารถระบุแหล่งที่มาของวัตถุดิบได้ และมีบริการจัดจำหน่ายสินค้าหรือของใช้ต่างๆ ของผู้ประกอบการสตาร์ทอัพในกลุ่มของธนาคารออมสิน เพื่อเป็นการช่วยเหลือให้มีช่องทางในการกระจายสินค้าที่มากขึ้น Home Service บริการจัดจำหน่ายชุดทำความสะอาดบ้าน ฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือเป็นบริการพ่นยาฆ่าเชื้อป้องกันไวรัส ซึ่งผู้ที่มาให้บริการนั้นจะต้องสวมใส่ชุดที่ป้องกันเชื้อโรคได้ Wash Service บริการซักเสื้อผ้าชุดเครื่องนอน ที่ซักด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี แอล จี Steam ซักด้วยน้ำร้อน หกสิบ องศา และอบด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ ขจัดเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้คุณมั่นใจว่าเสื้อผ้าคุณจะสะอาดปราศจากเชื้อโรคจริงๆ Medical Online บริการปรึกษาแพทย์ในยามเจ็บป่วยหรือไม่สบาย เพื่อรับคำแนะนำเบื้องต้นกับแพทย์ได้ผ่านทางออนไลน์แชทหรือวิดีโอคอล และหลังจากนั้นแพทย์จะออกใบสั่งยาออนไลน์ สามารถนำใบสั่งยานั้นไปซื้อได้ที่เภสัชกรที่ร้านขายยาใกล้บ้าน หรือร้านขายยาที่มีบริการ Delivery ดังนั้นจะช่วยลดความแออัดในโรงพยาบาล ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อได้เป็นอย่างดี เพียงคุณลงทะเบียนในการใช้งานครั้งแรก รับไปเลยส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้าที่ชำระเงินผ่านทาง MyMo จี เอส บี และรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการใช้บริการในครั้งถัดไป เงื่อนไขเป็นไปตามที่กำหนด ทั้งนี้ Factor โฟร์ มีมาตรการที่จะรักษาความปลอดภัยก่อนออกให้บริการของ Delivery ด้วยการตรวจวัดอุณหภูมิ และแจกจ่ายเจลแอลกอฮอล์ให้กับ driver ทุกคัน ได้ล้างมือก่อนออกให้บริการทุกครั้ง Factor โฟร์ มีความตั้งใจและมุ่งมั่น คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลัก ที่จะให้บริการแก่ทุกท่านได้ใช้ชีวิตในช่วง Social Distancing ได้อย่างปลอดภัย ร่วมกันอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ให้ Factor โฟร์ ได้ดูแลคุณสิครับ โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Play Store และ App Store